ฮู้ว่าเขามันใจดำเฮ็ดกันได้ลงคอ
ที่มองไปดูถึงครูบาอาจารย์ตามโรงร่ำโรงเรียนซึ่งที่ถูกก็ควรจะเป็นผู้นำในทางวิญญาณ มันก็ไม่เป็นผู้นำในทางวิญญาณนะการแก้จึงดูเป็นปัญหาหนักยิ่งขึ้นที เพราะคำว่าครูเนี่ยไม่ทำหน้าที่ผู้นำทางวิญญาณ กลับทำตัวเป็นผู้ คนเจ็บคนเป็นคนเจ็บคนไข้คนหลงทางคนอะไรเสียเองเป็นอย่างนี้ ครูที่วัดก็ตามครูที่บ้านที่โรงเรียนนะเอาชาวบ้านก็ตามมันล้วนแต่มองเห็นว่าสรณะสูงสุดก็คือเงิน เกียรติยศชื่อเสียงเพื่อมันได้เงินแล้วเงินก็เพื่อ ความสนุกสนานทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมีเท่านี้ วิญญาณอย่างนี้ คือวิญญาณที่ตกต่ำมาก เกือบจะเรียกได้ว่าวิญญาณของสัตว์นรก ก็หลงในทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอย่างเดียว นั่นพวกครูที่เคยเป็นผู้นำทางวิญญาณทั้งครูที่วัดทั้งครูที่บ้านนี้ไม่นำในทางวิญญาณแล้ว เมื่อท่านนำก็นำไปผิดทางให้ไปเป็น ทาสของวัตถุ ไม่ใช่ให้เป็นนายเป็นอิสระเหนือวัตถุ แล้วไปลองคิดดูว่าจะแก้กันได้ยังไง จะแก้ครูเหล่านี้ได้ยังไง ในเมื่อ กำลังอยู่ในสภาพที่มึนเมายิ่งกว่าเมาฝิ่นเมากัญชาเมา สิ่งเสพติดทุกชนิด จึงเห็นว่าแก้ยาก รวมความแล้วก็เรียกว่ามันแก้ยาก มันก็ได้แต่ถือหลัก ของพระพุทธเจ้าว่าก็พยายามแก้ไป เผื่อมันจะมีคนที่แก้ได้อยู่ส่วนหนึ่งมันก็จะมีประโยชน์แก่คนส่วนนี้ ที่พระเจ้าท่านจะแสดงธรรมะท่านสูงก็เห็นแก่ คนส่วนน้อยส่วนหนึ่งซึ่งจะเข้าใจได้